มึงอยากชัดเจน
เราอาจจะดูเป็นผู้หญิงแข็งแกร่งแต่บางทีเราก็ต้องการคนมากอดนะ มึงหาดิอี ตอนนี้กูฝากความหวังไว้ที่มึงแล้วเนี่ยกูมีเวลาอีก20วิจะใช้อะไรเย
เดี๋ยวค่ะ มีบทลงโทษ สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีค่ะ
น ไม่ต้องยังไม่เปิดตัวแขกรับเชิญเลย
อ๋อโอเคโอเค
วันนี้นะคะ ในเมื่อแขกรับเชิญของเราเป็นเพื่อนที่แบบโคตรจะ friend เลยนะคะ ก็จะต้องมีความพิเศษนิดนึง น้องๆเขาก็เลยคิดว่ามันต้องมี mission เป็นการเริ่ม EP Special
mission แปลว่าคิดถึงเหรอ
mission อันนั้นมีชื่อเรามี mission ที่น้องได้ส่งมาให้เราแล้วนะคะ Shabu LAB สาขาเกษตร
เกษตร ก็ต้องไปแถวเกษตรเมี่ยง
ถูกแล้วรู้เปล่าว่าร้านอยู่ตรงไหน
ไม่รู้ ก็ไปเกษตรไงไปก่อน
อ้าวแล้วถ้าเผื่อมันแค่ชื่อเกษตรแล้วเส้นเกษตรมันยาวไปจนถึงรัชโยธินไง
แล้วถ้าแผนที่เปิดในโทรศัพท์ได้ปะ
ไม่ได้ก็เขาห้ามเปิด GPS
ไม่ได้เปิด GPS เปิดแผนที่
เขาให้เปิดแผนที่กระดาษมึงเรียกไม่ถูก Shabu LAB อยู่ตรงไหน
ที่รัก Shabu LAB นะคะเธอก็ต้องออกจากวงเวียนออกจากหมู่บ้านนี้ไปก่อนนะคะ
โอเคเราเริ่มเดินทาง
ถ้ายังอยู่กันอย่างนี้30 นาทีก็ไม่ถึงค่ะ
ไม่จับไป <laughs> น่ากลัวมากที่เราต้องบอกทางค่ะ
จับแล้วด้วย ได้เลยค่ะแต่ว่าเดี๋ยว just a moment ผิดนะคะ
จัดโมเมนต์ผิดนะคะ
เพราะว่ากำลัง think about have อยู่ค่ะแปลว่าอะไรก็ไม่รู้กูเห็นคำมันเอ๊ะเราเห็นค่ะ
กูไหนเดี๋ยวจุ๊บเลยนี่
เขา เห็นคำมันเก๋ๆเขาก็เลยแบบพูดไปอะค่ะแบบบีบูบู
มายังไงเร็ว
ถ้าอยากกินชาบูเพลงนี้ต้องขึ้นค่ะอยากมีคนเคียงคู่ควงแขนไปกินชาบูไปใส่ก็ใส่เสื้อคู
บอกเพิ่นในหูเนี่ยพอ
เพลงจริงวะเนี่ยมันมีจริงเหรอจริงวะเนี่ย
เพลงจริงๆเพลงจริงมีเพลงจริงให้เขาใส่เลยเพราะว่าร้องได้แค่นั้นหย่อยชอบกินชาบูมาก
เพราะฉะนั้นถามพิกัดดีอ่อยมา ถ้าอ่อยถามแล้วรู้เรื่องอ่ะเกมเลยนะเราถึงไว
จริงปะ ก็ดี
โห นะคะที่รัก
แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวสิ่งอื่นใดเลยอีอ๋อยอะตื่นไหมก่อนเราต้องพูดดังๆป่ะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ได้ยิน
ได้ค่ะที่รัก
โอเคค่ะอ๋อย อ๋อยอ๋อยรู้จักร้านชาบูแลบ
มือเขายังไม่ตอบเลย เอ้ยมือที่รักเขายังไม่ตอบเลยค่ะ
รู้จักไหมคะ
เคยได้ยินครับเคยเห็นครับแต่ไม่เคยกิน
ไม่ร้านอยู่ประมาณแถวไหน
ไหนบอกว่าอ๋อยชอบกินชาบู
อ๋อยหาให้ตอนนี้เลยเพราะว่าพี่ถ่ายรายการอยู่แล้วคือพี่ต้องรู้แล้วพี่โทรได้สายเดียวแล้วพี่ก็คิดถึงตาอ๋อยเพราะอ๋อยชอบกินชาบู
รถโทรได้สายเดียว
Shabu LAB อยู่เกษตรอยู่พหลโยธินเขตจตุจักร
แถวซอยซอยซอย
โอ้ยไก่ซอย
ไม่บอกซอย
อีอ๋อยแล้วชาบูแลบอยู่ไหนชาบูแลบสาขาเกษตรอยู่ไหน
เออ อยู่ไหน
มันไม่บอกตอนมันตั้งร้านนะมันไม่ยอมบอกหนู
เอา
มึงหาดิอีดอกว่าตอนนี้กูฝากความหวังไว้ที่มึงแล้วเนี่ย
ที่รักอย่าหยาบคาย
โอเคค่ะ
10 วินะคะ
อะไร
อีกสัก
30 วิ
ทางเลยสยามสแควร์ซอย 10เลยวะ
สยามสแควร์ซอย 10 ไม่ใช่
ไม่ใช่กูไปสาขาเกษตรครับผมกูมีเวลาอีก20วิอีดอกจะใช้อะไรเย็ก
แป๊บนึง
เหลือ10 วิแล้วพี่
10 วิแล้ว
10 วิแล้วมึง
เกษตร
เกษตร
พหลใจเย็นๆอ่อยอ่อยอ่อยใจเย็นๆตั้งสติ
พหล รัชโย อยู่
ที่รักตั้งสติ
ติดกับอะไรใกล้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 กับเมเจอร์ไหม
ติดกับอะไร
พูดหมดเวลาค่ะ
มด พอวาง
บาย
โสดค่ะ
วาง
โส
โสดอะไร เฮ้ย
มันไม่ถึงแล้วค่ะวันนี้เชื่อเขาป่ะ มอไซค์
จับ
ข่าวดี มีให้เปิด GPS ได้
จับเวลา5 10 วินะ ดูทางดูทาง
เราจะ ยูเทิร์น
6 5 4 3
ยูเทิร์นก่อนแม่ Too fast too sleep อุ้ยทำไมมันไปสาแม่ทำไมเกษตร
2 1 ตึ๊บ
เดี๋ยวนะทำไมมันไปสาขาสยามอะ
ก็มึงไม่ search ก็สาเกษตรอะ
ไม่ชาบูเกษตรแต่มันให้ไปแต่มันอยู่แถว Too fast to sleep เลยอะงงนะ
อันนี้เนียนอันนี้เนียน
ไม่ได้เนียนจริงๆแม่เหลือที่รักก็ตรงขึ้นไปเลยนะคะ
วางลง
ข้ามไปเลยนะคะ
ข้ามอะไรคะ
ข้ามสะพานค่ะ
ข้ามหัวที่รักไปเลยได้ไหมคะ
ข้ามอะไรก็ได้แต่อย่าข้ามใจเราไปนะคะเราเจ็บ
อ๋อ
เราจะพูดเป็นแบบเสียงเดียวกับ GPS เลย
ได้เลยค่ะตามมาตรงไป
ตรงไป ตรงไป
ตรงไป
บ้านเธออยู่ไหนเราจะตรงไป <laughs> ตกลงเราเป็นอะไรกัน
อืม
ตกลงเราเป็นอะไรกันคะ ตกลงว่าเธอนั้นรักฉัน หรือมันแค่คำคำตลกตลกนี้ไม่เคยได้แดกเลยนะคะ บอกเลย สวยๆเอาไปแดกตลอดเลยค่ะงงมากเขาบอกว่าเขาชอบผู้หญิงตลกอยู่ด้วยแล้วสนุกแต่ว่าเขาจะเอาจริงเขาไปเอาผู้หญิงสวยค่ะ
แต่เราชอบผู้หญิงตลกนะ
จริงเหรอ
อืม
รถแท็กซี่ ตรงไปตรงจำเลยแย้งทำไมกูเป็นคนร้องเพลงไม่เพราะเลยวะ
ร้องเพราะจริงๆอยู่ร้องเพลงเพราะ
จำเลย you วะซัน
เอ้ยขอโทษขอโทษ
you คือใครอ่ะ you คือใคร I love you
เลิกรักแต่เลิกรักไม่ได้นะคะ
ครับผม จำเลยแย้งยังอยากจะร้องอยู่ หากยังไม่มีอะไรจะกล่าวยอมมอบใจมาซาดีๆ ความผิดของเธอนั้นมีดังนี้ เอาถึงขั้นลดร้องเลย ลดร้องแล้วหนึ่ง
หนึ่งคือเธอร้องฉันเป็นคนอื่นไกลเชื่อเธอว่าฉันพร้อมไม่ว่าเป็นเรื่องใดโทษนะคะที่รักเธอยังฟังอยู่ไหมข้อต่อไปมันก็สำคัญไอ้ของเธอยังข้อที่สองเรื่องที่เธอชอบใครสักแต่สิ้นเป็นครั้งสุดท้ายเรื่องที่เธอต้องชดใช้นับจาก
คลิปเนี้ยจะยาวยังไงตัดตรงไหนได้วะเลี้ยวได้ไหมเธอ
เดี๋ยวได้ค่ะที่รัก
เรามาแล้วเหรอเนาะ
ไปเลยค่ะ มาแล้ว
เอ้ยไอ้ลักษณะทีมงานอะหิวแหละ
มันอาจจะเป็นเส้นนี้ก็ได้นะเมียงจาก
พหลโยธินแล้วเราถามไหม
ไม่เส้นนี้คือเส้นเสนา
ถ้าเธอจะเลือกถามเธอจะเลือกถามคนขายชากาแฟโบราณหรือว่าเธอจะเลือกถาม
ไม่เขาจะถ่ายวินมอไซค์
เราว่าเธอถามใจตัวเองดีกว่านะ
เราอะถามใจตัวเองอยู่ตลอดมีแต่เธอที่ไม่ชัดเจน
มึงอยากชัดเจน เจ็บจมูกไปหมดเลย
ฉันเสียพรหมจรรย์ให้กับเธอ
โอ๊ย
อ๋อยังเหรอเส้นนี้จะเป็นเส้นที่เราอยู่ตอนเราทำพริตตี้
เอ้ย
ช่วงทำ Auto Angel
เราก็จำได้เพราะว่าเธอไปสายบอกว่าอยู่ไกลแต่เราก็มารับเธอได้เธอจะมาส่งเธอ
เธอไม่เคยมารับเราแต่เราใช้วิธีที่เราไปสายโดยเราถามว่าทุกคนจะกินอะไรไหมแล้วเราจะแวะซื้อข้าวเหนียวหมูแล้วก็เอาไปให้ทุกคนแล้วก็เก็บเงินด้วยเกษตรหมายความว่าต้องไปทางนี้เพราะทางนี้จะเป็นเมเจอร์รัชโยธิน
อ่า แล้วถ้าไปทางนู้นน่ะ อ่าแล้วถ้ามาทางนี้อ่ะ
เราจะเป็นของเธอ
เอ้ย
ถึงเราจะดูเป็นผู้หญิงแข็งแกร่งแต่บางทีเราก็ต้องการคนมากอดนะ เธอระวังรองพื้นเราเลอะเสื้อเธอเสื้อเป็นสีดำเราขอโทษโอเค
เอ้า
ใจเย็นค่ะที่รัก มึงเป็นอะไร มึงบีบทำไมสัตว์ โอเคค่ะที่รัก
เราไม่หา
คำดาวนะคะคำดาว
อีก1 นาทีถึง
ที่รักเขาอยู่ฝั่งนี้ค่ะ
ที่รัก
เขาเห็นละ
ชัวร์ขนาดเลยเหรอ
ที่รักเขาเห็นละ
เห็นอะไร
เห็นป้าย
เราใช้ mission ไม่ครบด้วยซ้ำเราเก่งปะ
เราเก่งมากเราเหมาะที่จะเป็นคู่รักกันไปตลอดกาลและนานเทินสาธุ เราเจอแล้ว Shabu LAB
ไหน อยู่แน่ใจนะอยู่แน่ใจ
นั่นไงคะ สีส้มๆนี้ใช่ป่ะคะ
เอ้ย
อ๋อไม่ใช่ค่ะจัดฟัน ร้านจัดฟันค่ะที่รัก
เลี้ยวซ้ายแล้วนะ
กินซ่าหมอนพัน
ปกติ GPS ก็ดูไม่เป็นอยู่แล้ว
แล้วมาเจออย่างนี้ก็คืองงไปเลยค่ะล่าสุด
ไม่งงเพราะว่าปกติก็ดูไม่เป็นก็งงขับรถแบบนี้แหละ
ขับรถหลงหลงค่ะ
เดี๋ยวถ้าเกิดมันใกล้เราต้องถามว่ะ
เราถาม
โอเค
พี่ไปจอดสิสัตว์พี่คะโทษนะคะพี่รู้จักร้าน Shabu Lab ไหมคะ
Shabu Lab เลยมาแล้วครับพอไปกลับรถมาใช่ไหมกรมพัฒนาที่ดินจะอยู่ซ้ายมือแล้วมันจะมีซอยอยู่หน่อยนึงอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ข้างๆร้านทองอะจะมีซอยเล็กๆอะ Shabu Lab
ข้างๆร้านทอง
โอเคได้เลยขอบคุณนะคะ
โอเค ขอบคุณนะคะ พี่แก๊ปน่ารักมาก
พี่แกน่ารักมากเห็นไหมถามใครก็ต้องถามคนที่รู้
เอา ถามคนที่รู
ยูเทิร์นค่ะที่รักไกลมากค่ะพูดเลยเขาร้องเพลงให้ที่รักฟังไหม
้
ไม่เอาหรอ
ได้
เสียเงินทองไม่ตายหากจะหามันคงไม่สายแต่เธอเสียเธอไปจะตายจะเชิญหัวใจลมละลาย
ยื่นเงินให้ 1,000
คงคิด
กับเสียอะไรกูจะ
หยุดร้อง โอเค
ไม่เธอเลือกอะไร
ยื่นเงินให้1,000ฉันเอา 1,000ให้ฉันหยุดร้องเธอต้องอยู่เลนนี้ค่ะที่รัก
เออ เราจะไม่ไปนอกทางนอกลู่นอกทางที่ทำให้เธอเสียใจเลย
ได้
เราจะตรงไปทางที่เธอบอกเท่านั้น
เราจะคอยดูเธอไปตลอดและก็ตลอดไป
เดี๋ยว
ไอพวกที่บอกตลอดไปอะเห็นไปตลอดเลยครับ อะไรกันครับเนี่ยอ๋ออันนี้กรมพัฒนาที่ดิน
ตลอด คนเห็นอะไรตรงนี้ ไอ
ใช่แล้วค่ะใช่แล้วค่ะ
พอเลยกรมพัฒนาที่ดินมาให้เลี้ยวซ้ายชาบู
นี่ไง ชาบูแล
แล บ
บโอ้ my god อยู่ข้างในเลย
โอ้ my god
อยู่ข้างในเลยค่ะ
อยู่ข้างในซอยร้านทองนะคะทุกคนถ้าเกิดว่าทุกคนมาแล้ววิ่งเส้นพหลโยธินกรมพัฒนาที่ดินอยู่ซ้ายมือแล้วเจอร้านทองแล้วเลี้ยวเข้าไป
แล้วจะเจอเลยที่รักค่ะที่จอจากข้างหน้าเลยค่ะที่รัก
ใช่ เราถึงกันแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะลง
เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างเลยนะคะเพราะเราไม่ไหวแล้วเราหิวมากเลย น้ำจิ้มเขาก็จะมีหลายแบบเลยอ่ะอันนั้นพอนสึ
ไง อันนี้เหรอเธอรู้ได้ไง
เดาซีฟู้ด
ซีฟู้ดนะอันนี้นะ อืมแซ่บ
อันนี้น่าจะเป็น feel เต้าเจี้ยวเต้าเจี้ยวปะเดาแบบเย็นตาโฟเต้าเจี้ยวอะไร
ใช่ ทำไมเธอเก่งอ่ะ อันนี้ให้ถ่ายอันนี้เป็นไง
อันนี้เป็นมายองเนสแบบ
ถั่วถั่วไม่เคยกินนะเด็ก
ไม่เคยว่ะ
อ่าแล้วก็อันนี้
สุกี้
อืมใช่
แต่จริงๆอะค่ะทุกคนเขาจะมีแบบว่า accessory มาให้อีกอะนึกออกปะ
<laughs> เป็นภาษาอังกฤษเดียวที่พูดได้ให้เขาพูดไปค่ะ
มันจะมีแบบให้เราเอามาปรุงเพิ่มอะค่ะ
อ่า
ใส่กับน้ำจิ้มได้แล้วก็จะมีไข่ไก่ด้วยก็สามารถปรุงได้เลยใครอยากกินแบบไหนอยากอะไรยังไงเอาตามที่เราชอบเลยแต่โดยส่วนตัวเค้กอะเค้กเป็นคนที่ไม่ปรุงอยู่แล้วเพราะว่าเป็นคนที่แซ่บอยู่แล้วอะค่ะ เดี๋ยวค่ะ มีบทลงโทษที่พวกคุณเกินเวลา เราจะเริ่มกันเลยนะคะอันหนึ่งสองห้าเชิญค่ะ กระดาษทิชชู่นะคะที่รัก
อร่อยว่ะ
กูทำอร่อยอีดอกมึงทำเหี้ยอะไรให้กู
ต่อไปตาเขานะคะที่รัก
หาได้ค่ะโอ้โห พระเจ้าช่วยโอ้โห
ที่รักมา
อะไรอยากกินเองได้
รสชาติเป็นไงคะ
มาคะ รสชาติงง เหมือนยืนงงในดงชาบู
Shabu LAB นะคะเจ๋งมากๆเลยแล้วก็แบบอร่อยแล้วก็มีอะไรให้เราเล่นเยอะมากนะคะมาเล่นกันน่ารักกรุบกริบมาแกล้งเพื่อนหรือแบบว่ามากับแฟนก็ได้นะคะและที่สำคัญราคาดีมากเท่าไหร่คะ
379 บาทรวมน้ำแล้วแล้วก็ไม่จำกัดเวลาด้วยค่ะ
ใครที่อยากให้เราสองคนมีคลิปต่ออีกนะคะก็บอกได้เลยหรืออยากให้ไปรีวิวที่ไหนร้านไหนเราได้หมดนะบอกเลย
หรือไม่อยากให้มีก็พิมพ์บอกได้
บอกได้ค่ะแล้วแต่บ๊ายบาย